ไม่ว่าคุณนะคะจะคิดว่าคุณทำได้หรือว่าทำไม่ได้นะคะ คุณก็คิดถูกแล้วค่ะ นี่เป็นประโยคที่ทรงพลังมากเลยนะคะ ของคุณเฮนรี่ฟอร์ดค่ะ เขาต้องการจะบอกเราว่าอะไรรู้ไหมคะ เขาต้องการจะสื่อว่าไม่ว่าเราเนี่ยเชื่อแบบไหน เราเชื่อว่าตัวเราทำได้ มันก็ถูกค่ะ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ มันก็ถูกอีกอะทุกคน ครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ครูรู้สึกว่าเชื่อมากๆกับเรื่องแบบนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราทำได้หรือว่าทำไม่ได้ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นิดเดียวเอง คือเส้นของความเชื่อ คือเส้นของ little voice อ่ะเสียงเล็กๆที่อยู่ในหัวของเรา ว่าเราบอกกับตัวเองว่ามันทำได้หรือว่าทำไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่า ไม่ใช่เรื่องสมมุติ อันนี้เรื่องจริง ยกตัวอย่างเช่นอาม่าของครูแบบนี้ค่ะอาม่าเนี่ยก็จะชอบบอกว่าตัวเองเดินไม่ไหว ตัวเองไม่ไหวอะไรเงี้ย ทุกคนเข้าใจไหมทุกครั้งที่เวลาเราบอกกับตัวเองว่าไม่ไหวอ่ะมันเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้ในร่างกายของเรามันทำงานสมองของเราสั่ง บอกว่าให้มันไม่ไหวค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามนะครูเชื่อว่าถ้าม่าครูบอกว่าไม่ได้แบบไหวม่าสามารถทำได้ม่าเดินได้แบบนี้นะทุกคน แล้วเนยก็เชื่ออีกค่ะ ครูเชื่อมากว่าม่าสามารถที่จะเดินได้จริงๆค่ะ เพราะว่ามันก็คืออย่างที่บอกนะมันต่างกันนิดเดียวเอง ถ้าเราพยายามอ่ะมันมีหลายเคสมากที่มันเป็นเคสของเรื่องราวของคนที่เขาสำเร็จ เขาแบบว่าโดนอุบัติเหตุครูจำชื่อไม่ได้ เขาโดนอุบัติเหตุแล้วแบบว่า เหมือนแบบแย่อาการหนัก แต่ว่าเขาอะเอาชนะจิตใจเอาชนะตัวเองว่าแบบเขาจะ รีบออกจากโรงพยาบาลและเดินเหินได้เป็นปกติ สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆ ถึงแม้มันอาจจะไม่แบบโอ้โหเดินได้แบบ 100% แต่แบบเขาสามารถเดินได้เพราะอะไรเขามีจิตใจที่เขาเชื่อ เพราะฉะนั้นความเชื่อมันสำคัญมากเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากทำอะไรใหม่ๆอ่ะจงให้กำลังใจตัวเองอ่ะจงบอกว่าเฮ้ย ยูแบบเราแบบคนเป็นคือคนนั้นน่ะเราคือคนที่สมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นค่ะ คุณ มีค่ากับโลกใบนี้มากและคุณก็คู่ควรกับมันด้วยค่ะ ถ้าสนใจอาหารสมอง 2 นาที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ